หน้าตาก็ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ โอ้ ก็มี device port ให้ดูด้วย
อ๋อ
System Info นี่ไง ดูสเปค Android Q92BH AHD ก็คือกล้องแถมกล้องหลัง AHD มา
อืม
เวอร์ชัน Android
Android 12 ตามที่แจ้งไว้
Android 12 นะครับ ใช่ ตามที่แจ้งไว้เลย No Protocol เรายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไร เห็นไหม Flash ROM 32 จิก DDR 4 จิก RAM 4 จิกนะครับ
จ้ะ
CPU เป็น A71 1.5 จิก คูณ 4 ก็ 4 core
จ้ะ
จอนี่ก็ 1024คูณ 600
1024 คูณ 600
ใช่ มาแกะ
แกะกล่อง
กล่องมาจากต่างประเทศนะครับ <laughs> เป็นกล่องอะไรเอ่ยเจ๊อ้อมสั่งอะไรมาเนี่ย
Android
โอ้จอ Android
จอ Android มาชมกันว่าจะเป็นยังไงหน้าตาเหมือนที่ดูในรีวิวไหม
โอ้
แต่แทนประมาณ5 ถึง 7 วันจ้ะ
เรดิโอ
เรดิโอเพ
เครื่องเล่นรถยนต์
เออพูดง่ายๆว่าเครื่องเล่นรถยนต์เลย
จอ 2.5 Curve Screen มัลติมีเดีย GPS โอ้มี GPS ด้วยเหรอบลูทูธก็มี
ใช่ บลูทูธก็มี
FM CPU ระบบ Android
มาดูกันข้างในว่าหน้าตาเป็นยังไง
แกะเลยดีกว่า แรกเลย โอ้ แถมกล้องด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมี
กล้อง AHD มีแถมกล้องหลังด้วยเอาไว้ติดเวลาถอยใช่ไหม
กล้องหลัง ใช่ค่ะ
กล้องหลัง
ไม่รู้ว่าสายจะถึงหรือเปล่า
สายดูสายกัน
เพราะว่าเราเป็นรถตู้
สายยาวกี่เมตร กล้องหลังนะ ก็ทรงเก๋ดี
อืม
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย แจ็คไฟ
แจ็คต่อ
แจ็คต่อไฟ
อืม
ก็น่าจะประมาณว่าเอาไฟมาเลี้ยงเวลาถอย นี่
อืม
มาดูสายนี้ดีกว่า ยาวกี่เมตรนี่
ถึงหรือเปล่า ถ้าถึงก็ได้ต่อ ไม่ถึงก็ไม่ได้ต่อ ไม่งั้นต้องซื้อสายใหม่
นี่สายกล้องถอย โอ้โห ได้อยู่อ้อมได้อยู่
น่าจะถึงอยู่นะ แต่ว่าของเรามันอยู่ไกลมากเลยนะ
ถึง สบายมาก
ซิกแซกไปถึงไหมนี่
ถึง
อ้าวถึงก็ถึง
ประมาณ 1 2 3 4 6 เมตรอะ ประมาณ 6 เมตรหน่อยเมตรนึงก็ถึง
เดี๋ยวมาดูการต่อกันอีกที ทีนี้เรามาเกลี่ยกล่องเฉยๆ
ต่อมันก็จะเป็นแบบนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
สายวิดีโอเนี่ย อันนี้ก็เอาไว้ต่อไฟ
ต่อไฟแจ็คไฟตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวจะมาดูไดอะแกรมอีกที ทีนี้มาดูเครื่องเล่น
มาดูจอเราก่อนว่าสมบูรณ์ไหม
แตกหรือเปล่า นี่ ไม่แตกนะ
เพราะว่ามาเซ็ตกล่องพอดีเนาะ เขาก็เลยแพ็คมาดี
นี่ไง ก็โอเค
ก็ไม่แตก
ไม่แตกครับ ข้างหลังจะเป็นแบนๆ4จิกเอ้ย4 แรม4 ROM 32 จอ ISP 7 นิ้ว
7 นิ้ว
7 นิ้ว 7 นิ้ว อันนี้ก็ปลั๊กไฟมีฟิวส์แล้วก็มีพวกเครื่องเล่นอะไรต่างๆ โอ้นี่ไง GPS
เพราะว่าเขามีมาไงตัวนี้นี่
อ่ะโอเค
ดูสาย
ที่สำคัญตัวนี้มันย้ายได้ด้วยนะ เห็นไหม
อ๋อ มันเลื่อนน็อตได้ด้วย
เลื่อนน็อตเราถอดน็อตตรงนี้ออก แล้วก็มันจะมีรูน็อตขันเห็นไหม หมายความว่าเราสามารถเลื่อนจอขึ้นลงได้
อ๋อ
น่าจะขยับได้อีกนิดหน่อย
ได้อีกนิดนึง
นิดนึง
นี่เรามาดูสายว่าเขาให้อะไรมาบ้าง
โอ้ในกล่อง สายชุดแรกก็จะเป็นสายพวกสัญญาณต่างๆ AUX front ไมค์ AUX สายซับวูเฟอร์รีโมทโอ้เยอะเลย อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับสายที่เอาไว้ control พวงมาลัยอ่ะ
อ๋อ
ถ้าใครพวงมาลัย control อะไรได้ก็ใส่ตรงนี้ ต่อไป
แล้วก็มีอะไรอีก
มี อันนี้น่าจะสำคัญอยู่ อันนี้น่าจะเป็นสายGPS แล้วก็สาย USB flash drive
อืม
เวลาเราจะเล่นจากแฟลชไดรฟ์
อ๋อเพราะว่าเขาไม่ได้มี
เดี๋ยว
ไม่มีที่เสียบให้ด้านหน้าเนาะ เราต้องต่อออกมา
ด้านหน้าไม่มีที่เสียบ
เราต้องต่อออกมา
เราก็ต้องต่อออกมา ก็มันจะมีแจ็คของมันอยู่เห็นไหมนี่ มันเสียบผิดไม่ได้เพราะมันเป็นล็อกของใครของเราอยู่
อืม โอ้ เป็นล็อกของเขาอยู่
นี่ใช่ นี่
อ๋อ มีเสียบออกมาต่างหาก
ใช่
ตัวนี้เป็น GPS กล่อง GPS
อันนี้น่าจะเป็นกล่อง GPS แหละ นี่ GPS ก็จะมีเกลียวนี่ด้านหลัง นี่ไง
อ๋อ
ก็เป็นตัวนี้ขันเข้าไปเลย
คล้ายๆเหมือนสายอากาศ
ต่อให้หมด
ต่อให้ครบ
ต่อให้ใช่
เอา USB มี2ตัวเนี่ยค่ะ นี่ตัวนี้ก็ไม่ใช่
เอ้าเหรอ
มีมา2ตัว
แถมไม่เยอะแถมอ๋อทำไมมันแถมไม่เยอะขนาดนี้
ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้ชาร์จไฟป่ะ
เอาไปชาร์จตัวนี้เอาไปชาร์จไฟหรือเปล่าแต่นี่เป็น6 pin นะ
อ๋อ มันหัวคนละแบบ
มาคนละแบบอันนี้6 pin 6 pin เสียบช่องนี้
แล้วก็มีแผงรอง
อันนี้เป็นขา
เป็นขาแผงรอง
เอาไว้จับตัวอยู่ใน body อยู่ในคอนโซลรถ
โอ้ ตัวนี้คู่มือ
สุดท้ายนี่อันนี้เป็นคู่มือ
อันเล็กๆ
นี่ไงสำคัญนะอันนี้ เพราะว่าเราจะได้ใส่พวกลำโพงเห็นไหมนี่
อ๋อ เอาลำโพงมาต่อ
A15 ใช่
มาเทสกันนะคะด้วย
มา test
ไฟ 12 โวลต์นะคะ
ก็คือ A2 A2 นี่เป็น B บวกก็คือไฟ 12 โวลต์จากแบตเตอรี่
อ๋อจ้ะ
สายกาวก็คือสายสีดำสายหนึ่งนี่ตรงนี้
อ๋อ สายสีดำ
แล้วก็อย่าลืมต่อ ACC เพราะว่าอันนี้เปรียบเหมือนว่าเราบิดกุญแจ
อ๋อ บิดกุญแจ
ถ้าเราไม่บิดกุญแจเครื่องเล่นจะไม่ทำงาน
จ้ะ
ซึ่งตัวนี้เราต้องต่อกับ ACC ข้างหลัง
โอเค
ข้างหลังก็ตามนี้เลย เนี่ย นี่ไง สายสีดำกาว สีเหลือง อันนี้ก็ B บวก แล้วก็สายสีแดงนี่เป็นรีโมท
อืม
ตอนนี้คือถ้า test ดูเราก็จ้ำรวมกันเลยจ้ำรวมกันแล้วก็ตัวเนี้ยเป็นกาว
อ๋อ
แล้วคีบเลยนะ
โอเคแล้วเราก็คีบเลย
ปุ๊บคีบเลย
ตัวนี้เรา test ให้ดูเฉยๆนะคะ ขั้นตอนการติดตั้งเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกที
นี่
นี่มาแล้ว
audio มาแล้ว รอเขาบูตหน่อย
รอบูตนิดนึง
ใช่ แรม 4 จิก ROM 32 จิก
จ้ะ ใช่ค่ะ
ก็มาดูว่ามันจะลื่นหรือเปล่า สัมผัสลื่นไหม
จะทนความทนจะแค่ไหน
ที่สำคัญต้อง
ทนร้อนได้แค่ไหน
อ๋อ Android Starting หน้าจอ 7 นิ้วนี่
ใช่ค่ะ หน้าจอ7 นิ้ว
หน้าตาเขาก็ประมาณนี้ ก็ได้อยู่นะ โอ้ ก็มี device port ให้ดูด้วย
อ๋อ
System Info นี่ไง ดูสเปค Android Q92BH AHD ก็คือกล้องแถมกล้องหลัง AHD มา
อืม
เวอร์ชัน Android
เรียน Android 12
Android 12 นะครับ
ตามที่แจ้งไว้
ใช่ ตามที่แจ้งไว้เลย No Protocol เรายังไม่ได้เชื่อมต่ออะไร เห็นไหม Flash ROM 32 จิก DDR 4 จิก RAM 4 จิกนะครับ
จ้ะ
CPU เป็น A71 1.5 จิก คูณ 4 ก็ 4 core
จ้ะ
จอนี่ก็ 1024 คูณ 600
1024 คูณ 600
ใช่ ค่าโรงงานตั้งค่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็ยังเล่นไม่เป็น อันนี้ก็ โอ้ ปรับได้เยอะอยู่นะนี่ เยอะอยู่ ก็สัมผัสโอเค ได้เรื่องอยู่ สัมผัสนี่ได้เรื่องอยู่
ต้องรอต่อไอ้นั่นก่อน เพราะว่ามัน
มันต้องต่อแจ็คด้วย เพราะว่ามันต้องดึงสัญญาณ
ใช่
Wi-Fi
ใช่ค่ะ เชื่อม Wi-Fi
ไม่งั้นมันจะเชื่อมไม่ได้
โอเค
ความลื่น
ตัวนี้ก็คือทดสอบว่าเครื่องเปิดติด
โอ้ นี่
คือเราสามารถสำรองเพลงเข้าไปในนี้ได้ เพราะที่ว่าเขามี32 จิก
โอ้ นี่บลูทูธอ๋อบลูทูธได้
ใช่
อ๋อ โอเค ก็คือโอเคแหละ น่าจะใช้ได้ดี
ความทนทานค่อยมาว่ากันอีกที
ค่อยมาว่ากันอีกที ระบบเสียงค่อยว่ากันอีกที
<laughs> ใช่
โอเค เดี๋ยวไปดูในรถตู้ตอนที่ต่อเสร็จ
จ้ะ
แต่ว่าวิธีติดตั้งก็จะทำอยู่ ทำในลง YouTube ด้วย
จ้ะ แต่ตัวนี้แกะกล่องให้ดู
อันนี้แกะกล่องให้ดู สตาร์ทให้ดู
จ้ะ โอเค คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า